หนูไม่ตกถึงท้องข้ามาหลายวันแล้วนะ หายไปไหนกันหมด แมวแมว สวัสดีค่ะ นี่ตอนนี้สองสาวแอบแม่อยู่ในบ้านเพื่อนๆนี่ <laughs> ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ นี่วันนี้แม่มีกิจกรรมมาอีกแล้วนะ ไหนเดี๋ยวขอขอดูคนก่อนนะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันอุ้ยจ๊ะเอ๋ ไหนไหนไหนขอดูคนหน่อยอ๋อ จ๊ะเอ๋ทำอะไรกันสองสาวอ่าวันนี้สองสาวจะพาเพื่อนๆไปฟังนิทานอีกแล้วใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะวันนี้รับรองสนุกแน่นอนไปกันเลยอ่า มาถึงนิทานเรื่องแรกของวันนี้กันนะคะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องลูกวัวขี้เกียจณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีลูกวัวเกียจค้านตัวหนึ่งไม่ยอมทำงานได้แต่วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าไปวันๆวันหนึ่งลูกวัวก็ได้เห็นวัวแก่ลากเกวียนผ่านมามันก็ได้วิ่งไล่วัวแก่พร้อมกับเย้ยหยันว่า โธ่ท่านวัวแก่ผู้น่าสงสารท่านนี่ลากเกวียนทำงานสกปรกยิ่งนักดูขนของท่านสิช่างเกลอะกลางดูได้ซะที่ไหนแต่ดูข้าสิกินอิ่มนอนสบายขนก็สะอาดเงางามราวกับเส้นไหม เมื่อวัวแก่ได้ยินเช่นนั้นก็ไม่โต้ตอบสิ่งใดไปและยังคงลากเกวียนไปต่อตามทาง อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่วัวแก่กำลังลากเกวียนอยู่นั้นก็เหลือบไปเห็นลูกวัวเกียจค้านตัวนั้นกำลังถูกลากไปเพื่อไปฆ่าบูชายัญวัวแก่เห็นดังนั้นก็ได้แต่พูดกับลูกวัวว่า เป็นอย่างไรบ้างล่ะ เพราะความเกียจค้านของเจ้าแท้ๆนะเจ้าลูกวัว ทำให้เจ้าต้องพบกับจุดจบเช่นนี้เจ้าช่างน่าสงสารยิ่งกว่าข้าที่ต้องทำงานหนักเสียอีก ไม่มีคำโต้ตอบใดจากลูกวัวเพราะมันนั้นได้แต่ตัวสั่นขวัญแขวนไปหมดเมื่อรู้ว่าจะถูกไปฆ่าบูชายัญ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าผู้เกียจค้านมักพบจุดจบที่น่าเศร้า มาถึงเรื่องที่สองของวันนี้นะคะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องแมวกับหนูณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีบ้านหลังหนึ่งที่มีหนูชุกชุมมาก เจ้าของบ้านจึงนำแมวมาเลี้ยงไว้เพื่อกำจัดหนู เจ้าเหมียวอย่าให้ข้าเลี้ยงเจ้าเสียข้าวสุกนะ จับหนูให้ข้าด้วยจับกินให้หมดบ้านไปเลย เมื่อเจ้าแมวได้รับคำสั่งจากเจ้าของ มันจึงจับหนูกินทุกวันทุกวันจนหนูนั้นค่อยๆลดลง มาให้ข้าจับกินซะดีๆนะเจ้าหนูทั้งหลาย แมวแมว ไม่นะไม่ไม่เจ้าแมวเหมียวแมวยอ เมื่อหนูทั้งหลายถูกคุกคามจากแมวเหมียวและจำนวนก็น้อยลงเต็มทีพวกมันที่เหลือจึงปรึกษาและตกลงกันว่าจะหาอาหารอยู่บริเวณใกล้ๆรูเท่านั้นและจะไม่ลงไปกินอาหารที่ห้องครัวอีกเด็ดขาด ตกลงตามนี้นะพี่น้องของข้าหากอยากมีชีวิตรอดในบ้านหลังนี้พวกเราก็จงปฏิบัติตามขั้นตอนที่เราตกลงกันไว้หากินบริเวณใกล้ๆรูเท่านั้นและจะไม่กินอาหารที่ห้องครัวเด็ดขาด หลังจากนั้นแมวที่เฝ้าอยู่ในห้องครัวก็ไม่เคยเห็นหนูอีกแม้แต่ตัวเดียว แมวเริ่มสงสัยว่าทำไมพวกหนูถึงไม่ออกมากินอาหารกันเหมือนเช่นเคยหายไปไหนหมดนะเจ้าหนู หนูไม่ตกถึงท้องข้ามาหลายวันแล้วนะ หายไปไหนกันหมดแมวแมว หลังจากนั้นมันจึงคิดอุบายแกล้งทำเป็นนอนตายแล้วซ่อนเล็บอันแหลมคมไว้ด้านหลังเพื่อให้พวกหนูได้ตายใจ ไม่อยากออกมากันดีนักใช่ไหม ข้าจะซ่อนเล็บอันแหลมคมของข้าเอาไว้ด้านหลังและข้าก็จะแกล้งนอนตายดูสิพวกเจ้าจะออกมาหากินกันไหม ถ้ามีหนูโผล่มาสักตัวข้าจะเอาเล็บแหลมคมของข้า จับกินเลย แต่ไม่เป็นไปตามแผนที่เจ้าแมวคิดไว้ เจ้าแมวนั้นแกล้งนอนตายนานแสนนานเท่าใดก็ไม่มีหนูโผล่ออกมาสักตัว เหตุเป็นเช่นนี้เพราะมีหนูตัวหนึ่งรู้ทันเจ้าแมวแกล้งตาย จึงได้ตะโกนออกมาจากรูว่า โธ่เจ้าแมวเหมียวเจ้าเล่ห์พวกข้ารู้ดีหรอกว่ามันคือกลลวงของเจ้าข้าและเพื่อนๆไม่เชื่อในอุบายตื้นๆของเจ้าหรอกแกล้งนอนตายไปเถอะฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าแมวเหมียวได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกอับอายยิ่งนัก ไม่ได้กินหนูสักตัวแถมยังต้องมาเสียหน้าให้พวกหนูอีกนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าผู้มีปัญญาย่อมรู้ทันกลลวงของคนชั่ว เรื่องที่สองก็จบไปแล้วค่ะเด็กๆสนุกเลยนะคะเรื่องนี้น่าสงสารเจ้าแมวเลยนะคะทั้งเสียหน้าแล้วก็อดกินหนูอีกต่างหากนะคะเนี่ยดูสิมีหนูที่ฉลาดและรู้ทันกันอย่างนี้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องที่สามค่ะเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะคะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องกระต่ายกับหนู กาลครั้งหนึ่งณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีกระต่ายผอมโซตัวหนึ่งกำลังเดินหาอาหาร โอ้ยหิวเหลือเกินข้าหิวเหลือเกินข้าหมดแรงที่จะเดินแล้ว เจ้ากระต่ายนั้นได้เดินโซซัดโซเซมาเรื่อยๆและมันก็ได้พบกับยุ้งข้าวของชาวไร่มันเห็นรูที่ใหญ่พอที่มันจะสามารถลอดเข้าไปในยุ้งได้ โห นี่มันยุ้งของชาวไร่นี่ ข้างในจะต้องมีอาหารอันโอชะให้ข้าได้กินแน่ๆ ขอเข้าไปหน่อยแล้วกันนะ พุบ เมื่อเจ้ากระต่ายมุดเข้าไปด้านใน มันก็พบว่ามีกองข้าวโพดกองใหญ่ มันจึงเอ่ยกับตัวเองว่า โห นี่มันเหมือนขุมทรัพย์ที่พระเจ้าชี้นำทางให้แก่ข้า หลังจากนั้นมันก็กินข้าวโพดอย่างเอร็ดอร่อย หลายวันผ่านไป ร่างกายของมันก็เริ่มอ้วนขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง มันก็ได้ยินเสียงคนพูดคุยกันถึงเรื่องที่ชาวไร่จะนำข้าวโพดในยุ้งไปขาย อ่า ได้เวลาที่ข้าจะเอาข้าวโพดในยุ้งไปขายแล้วนะ ไหนไปดูก่อนสิ ได้เวลานำผลผลิตไปขายให้ได้เงินแล้ว <laughs> เมื่อเจ้ากระต่ายได้ยินดังนั้น มันก็ตกใจและลนลานหาทางออก ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เจ้ากระต่ายพูดรำพึงรำพันกับตนเอง และมันก็วิ่งรุกลี้รุกรนหาทางออก แต่ก็หาไม่เจอเสียที พบแต่เพียงรูเล็กๆรูหนึ่งเท่านั้น ในขณะนั้นเองมีหนูน้อยตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในยุ้งก่อนมัน และเฝ้าดูเหตุการณ์ของกระต่ายมาโดยตลอด มันจึงหัวเราะและพูดกับกระต่ายว่า ฮ่าฮ่า <laughs> เจ้ากระต่ายเอ๋ย รูเล็กๆที่เจ้าเห็นนั่นน่ะ มันก็เป็นช่องเดียวกับที่เจ้าลอดเข้ามานั่นแหละ แต่เจ้าต้องรอให้เจ้าผอมกว่านี้ก่อนนะถึงจะออกไปได้ แต่กว่าจะผอมน่ะ เจ้าก็ถูกชาวไร่จับไปกินเป็นอาหารเสียก่อนแล้ว <laughs> เจ้ากระต่ายได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกหวาดกลัวยิ่งนัก และคิดว่ามิน่าเลย มิน่าที่จะกินด้วยความโลภมากขนาดนี้จนตัวขยายใหญ่ หาทางออกไม่ได้ สุดท้ายก็นำภัยมาสู่ตนเอง นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ความโลภและความหลงมักนำไปสู่หนทางแห่งหายนะ ตอนนี้นิทานก็จบไปเรียบร้อยค่ะ ดูสิคะ คนก็เรียบร้อยเหมือนกันค่ะ หลับปุ๋ยกันแล้วค่ะทั้งสองพี่น้องเลย เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าแม่จะนำนิทานมาเล่าให้ฟังอีกนะ สนุกแน่นอน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ